กูไม่วางด้วยมาดิมามา
กูจะวางอยู่กูจะวางอยู่
เออนั่นแหละแค่มึงวางมึงก็โดนกูแดกตังไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหตังกูอ้าขอบคุณมาก
ขอ เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าใช้มือถือปุ่มกดค่ะ
นี่แล้วพวกโง่ๆเลยมันชอบขำกัน
ใช้มือถือปุ่มกดค่ะ
วันนี้ได้จะคุยหรือยังบักคุย
ไม่มีเน็ตนะคะ
วันนี้ได้จะคุยหรือยัง <laughs> มึงโทรมาจากไหนวะ
สภาพขำไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
บอกโทรมาจากการไฟฟ้าพ่อมึงดิการไฟฟ้าพ่อมึงติ
เนี่ยพวกแก่รับตังค์ เรื่อง
<laughs> กูทำงานอยู่การไฟฟ้า <laughs> กูอยู่หนึ่งชั้นล่างนี่บักห่ามึงเนี่ย <laughs> ออกมาเดินดูดบุหรี่อยู่หน้านี่ <laughs> ออฟฟิศนี่โอ้
เอามึง
ย ใส่ละเบอร์มัน
โง่ๆมึงทำงานการไฟฟ้าได้ด้วยเหรอ
กูไม่ต้องฉลาดเหมือนอย่างมึงดอก
โอ้ไฟไม่ดูดตายก็บุญหัวมึงแล้วกูว่า
<laughs> เฮ้ยปกติกูไม่ได้ดูดมึงละดูด <laughs>
เอากูก็ไม่ต้องไปโง่ทำงานตากแดดมึงไงกูแค่ดูดเงินไปวัน
มึงก็โง่นะไอสัตว์เอ้ยเขาก็ออกอยู่เปล่าเปล่าเปล่าตามมัน สื่อต่างๆมึงก็ยังดันจะหากินแบบนี้ไอ้ควายมึงไปดำนาช่วยกูมา